สวัสดีครับ สวัสดีวันอากาศใสๆครับ วันนี้ไม่มีแดดเลยครับ รู้สึกว่าจะครึ้มๆหน่อยนึงหรือฝนจะตก วันนี้ พามาชมงานที่โคราชครับ มาไซต์งานโคราช เรากำลังขึ้นฐานรากกันครับ เราจะพาชมบรรยากาศการทำงานครับ อันนี้ช่างกำลังมัดตะกร้อหัวเข็มครับ เข็มของเราใช้เป็นเข็ม 22 คูณ 22 เข็มตันครับ ช่างกำลัง มัดตะกร้อ เข้าหัวเข็มครับ เมื่อวานนี้ ลงดินไป2หลัง รอฝนฝนไม่ตกครับ เลยใช้สปริงเกอร์รดน้ำไปก่อน ให้ดินแน่นครับ การมัดตะกร้อของเราในการทำงานหน้าฝนนะครับ พอมัดเสร็จแล้วเราก็จะใช้น้ำปูนราด เพื่อที่จะไม่ให้เหล็กขึ้นสนิมนะครับ ราดไว้ก่อนเลยไม่รู้ว่าวันไหนฝนจะตก อีก2หลังข้างหน้า กำลังปรับดิน เพื่อที่จะเทลีน ตัดเข็มครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ เมื่อวาน ช่างก็ดีใจกันไปหลายคนครับถูกหวย มาอยู่โคราชนี่ดวงดีถูกหวยกัน ครับ วันนี้ราบรื่นดีครับยังไม่มีฝนมา เราปรับแล้วเราก็จะเทลีนเป็นประมาณนี้ครับ เทลีนไว้เพื่อจะ ดิ่งหาลาย ตัดเข็มต่อไปครับ ที่โคราชนี้ การทำงานก็โอเคครับราบรื่นดีครับไม่มีปัญหา รู้สึกว่าฝนฟ้าก็จะเป็นใจด้วย ช่วงขึ้นฐานรากนี่ฝนยังไม่ลงเลยครับ ได้รดน้ำใช้สปริงเกอร์ช่วย ถ้ารอแต่ฝนกลัวไม่ได้เทคานครับ โครงการนี้เราขึ้นอยู่ 7หลังครับ อยู่ที่โคราช หลังนี้ก็ปรับดินเสร็จเมื่อวาน จะรอรดน้ำอัดดินให้แน่นก่อนครับ ถึงจะดำเนินการต่อ บรรยากาศการทำงานวันนี้ อากาศครึ้มครับ เย็นสบายไม่แดดครับ เราก็ได้มัดเสาไว้เรียบร้อย ชุบปูนไว้เพื่อไม่ให้สนิมขึ้นครับ เรียบร้อย โอเคครับ วันนี้พานำเสนองานโครงการที่โคราช แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวมีโอกาสผมจะพานำเสนอ ให้ชมเรื่อยๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับ เพจนายช่างหมูครับ สวัสดีครับ